ย้อนเห็นว่าอ้ายบ่ปาก สิคิดจับดากยามใดก็ได้ โอ้ย <coughs> จั่งแม่นน้อ เสียงบ่ดีแฮงว่ะ เมื่อคืนนี่หนักหลาย เย็นแมงคัก ฮึ เป็นหยังละบาดนี่ โอ้ รหัส ปาดโธ่ ส่งมึงจักบาทกันนะ จั่งส่งดอกเว้ย เมื่อย ไหวมันก่อน เย็นดีแมงคัก โอ้ย นอนเด้อบาดนี้ โอ้ย จับดากยามใดก็ได้ โอ้ย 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 จักโมงแล้ววะ เอาเฮ้ย ฝากูเสีย ผู้ใดลักวะ มึงนี่บ่ โอ้ ฝากู โอ้ย ฝากูเสีย กูสิไปหาอยู่ไสวะ โอ้ ผู้ใดลักฝากูเนาะ โอ้ย เงินล้านกู เงินล้าน โอ้ย เงินล้าน โอ้ย ฝากู ฝา เฮ้ย ฝากู ฝา
บักหล้าหำน้อย
ครับ
โตเป็นหยัง
มีคนลักฝา ลักฝาผม ฝาเงินล้าน
มันเป็นผู้ใด โตจักอยู่บ่
บ่จักครับ ผมนอนอยู่ ตื่นมามันก็เสียล่ะ
โอ้
โอ้ย หากินหัวมึง
ใจเย็นๆ ก่อน เฮาเป็นนักสืบ
เป็นนักสืบบ่
นักสืบนัตตี้
เป็นไผ
นักสืบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาค สิมีด สิมวย สิควย สิเหล็ก เฮานี่ล่ะ
ปาดโธ่
สิตามหาตัวเอง
อีหลีบ่ครับ
ถุงนี้ของโตอยู่บ่
บ่ครับ
มันต้องเป็นถุงของบักอีโมงดำนี่คักๆเดี๋ยวนี้
อ้ายฮู้ได้จั่งใดครับ
มันออกอาละวาด มักหลอยฝาเย็นกว่าของเขาเจ้า
อีหลีบ่ครับ
แม่น
อ้ายต้องเอามันกลับมาให้ผมให้ได้เด้นี่ เงินล้านผมเด้อ้าย
เพื่อตัวเพื่อมวลมนุษยศาสตร์
ครับ
เฮาเฮ็ดได้
ขอบคุณอ้ายหลายๆครับ
บ่เป็นหยัง ปะเดี๋ยวเฮาไปตามหามัน
ไปครับอ้าย
เดี๋ยวเฮาสิพาโต ไปหาสายสืบโทมันท่อ เพิ่นฮู้ทุกอย่าง ทางนี้ล่ะ
ครับ
สายสืบโทมัสท่อ
ว่าจั่งใดหำ
ผมมีเรื่องอยากปรึกษา
มีหยังก็ฟ้าวเว้ามา มันเสียเวลา
เรื่องบักโจรอีโม่ บอกมันไปมีหยังเกิดขึ้น
มันลักฝาเย็นกว่าผมไปครับ
ฮะ คันดาก
เจ้านี่ก็ติ่งต้อง
คือ มันเอาฝาที่ผมจะส่งชิงโชคเอาเงินล้านไปครับ
โจรมันชื่อว่าหยังเกาะหือ
ผมรู้ครับผมรับ
บักโจรอีโม่งดำ
อ๋อ ขออนุญาตหาข้อมูลแป๊บหนึ่งเด้อสู
จัดไป
เชื่อใจได้
เติบนึง
ข้อยรู้แล้วว่ามันอยู่ไส
มันอยู่ไสบอกผมมา
มันอยู่พิกัดที่ X 224 236 248
250 262
เอ้า เจ้าคือรู้ล่ะบัดนี้
แมนมองเดียวกัน มองที่กูสิไป
แล้วมันเป็นไผมาจากใดครับ
มันเป็นโจรมาจากต่างประเทศ ตอนนี้ทางราชการกำลังสืบหาเรื่องของมันอยู่พอดีเลย จั่งใดข้อยฝากซุมเจ้าไปจับตัวมันมาให้แหน่
ครับ
แต่ก่อนไป ข้อยมีแนวสิให้ซุมเจ้า
อีโพ
นี่เป็นปืนไรเฟิลรุ่นใหม่ สั่งมาจากประเทศจีน
Made in China ตัวนี้อ้าย
แม่นแล้ว รับไว้สู
ได้ปืนไหมมึงเอาปืนเก่ากูไปตัวเท่านั้นไป
จั่งใด
ครับ
ทางราชการก็ฝากงานให้ซุมสูแหน่เด้อ
ได้ครับผม
โชคดีมีแรง
มันชื่อหยังครับ
โอ้ยก็ยังว่าโจรอีโมงอีโมงดำ
แต่มันลักฝาผมไปนั่นดิ
บักนั้นละพาสปอร์ตมึงอะ
ครับผม
จั่งใดก็โชคดีเด้อสู
ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ
Thank you.
You're welcome.
Sit down.
โอ้ย
ผมใส่บ่เป็นครับ
ไปลุยมันเฮ้า หั้นเดมัน จับตามันไว้
บักนี่บ่ครับ
ยิงมัน หยุด
อ้าย เดี๋ยว เดี๋ยว หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เอาปลากูคืนมา ปลากู หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เอาปลากูคืนมา
เศร้า
หยุด ปลากู ปลากู
บักโจรอีโม่ง มึงมอบตัวซะ
แม่น
โทษหนัก มันสิได้กลายเป็นโทษเบา
บ่ บ่เอา
บักโจร มึงเอาฝาเย็นกว่ากูมานำ
ยัง อันใด กูบ่ฮู้เรื่อง
มึงเอามาคืนกูเลย มึงนั่นแหละเป็นคนเอาไป
โอ้ย
ตาย ตาย
ยังบ่ตาย กูจับไว้อยู่ เข้ามา เฮ้ย โจรกระจอก
แม่น
มึงมาสู้กันแบบลูกผู้ชายดีกว่า
แม่น อ้าวเฮ้ย มึงสิถิ่มปืนให้หยังครับ
เรื่องของลูกผู้ชาย โตเป็นเด็กน้อย โตบ่เข้าใจดอกหำ ถิ่มปืนเดี๋ยวนี้
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up. They were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part.
From a fainting to a skip and a kicking from the hip, everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. Yeah. But they fought with expert timing. There was Funky Billy Chin and little Sammy Chung. He said, "Here comes the big boss. Let's get it on." We took a bow and made a stand. Started swaying with the hand.
Two,
A sudden motion made me skip.
three.
Now we're into a brand new trip. Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning.
ในที่สุดแล้ว โจรกระจอกอย่างมึง มึงเสร็จกู โอ้ย ปอบมึงนี่ ปืนลั่นตลอดเลยมึงนี่
ก็ครับ ก็ครับ
ไป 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 จับมัน ไป บักจอมโจรอีโม่งดำ มึงเป็นผู้ร้าย มึงข้อหาหลายข้อหานะมึง
บ่แม่นครับ
ละไผไปลักไก่น้อยวัด ผู้ใดไปฆ่าเมียผู้อื่น แล้วข้อหาที่สำคัญที่สุด มึงไปลักฝาเย็นกว่าของเด็กน้อยผู้นั้น
แม่น ข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังทั้งสิ้น
กูอยากเห็นหน้ามึงเด้ หน้าคนชั่วมันเป็นจั่งใด บักหำ จัดการ
ครับ อุ้ย ถอดยาก
มึงสิบอกหรือบ่บอก มึงเอาฝาเย็นกว่าไปใส่
ฝาเย็นกว่าอิหยัง บ่ฮู้
หำ บอกมา
กูบ่บอก
ใส่
กูบ่ฮู้หยังทั้งสิ้น กูบ่ฮู้
ใส่มันแห้งๆ จักบาดเลยนะ บอกมาเดี๋ยวนี้
ฝาอิหยังก่อครับ
ฝาเย็นกว่า มึงจำได้แล้วแม่นบ่ ขวดแบบนี้
อัน อิหยังวะ อ๋อ ข้อยจำได้แล้ว เด็กน้อยผู้นี้นอนอยู่แม่นบ่
เรื่องเป็นจั่งใด บอกมาให้เบิด
เรื่องมันมีอยู่ว่า เด็กน้อยซุมนี้ โอ้ย กินแล้วมันจะเก็บเนาะ โอ้ย
เรื่องมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ผมก็เป็นแค่คนเก็บขยะที่ผ่านไปซื่อ
ขอโทษโทษขอโทษตัวโอ้ยบอกบ่ถึก ยังดอก ขอโทษตัวหลายๆที่นำขาตัวขอโทษ
เดี๋ยวก่อนสู ซุ่มสูจับผิดตัวแล้ว หมอนั่นน่ะ เป็นแค่คนเก็บขยะ คนร้ายตัวจริงน่ะ มันอยู่ทางนอก กับผม
โอ้ย
สูได้ยินอยู่บ่
ขอโทษเด้อเพื่อนขอโทษเด้อ โอ้ขอโทษขอโทษ ขอโทษ ผิดไปแล้ว
ซุ่มสูอย่าฟ้าวฮ้องไห้ เบิ่งนี่ซะก่อน แม่นฝาของเจ้าอยู่บ่
เฮ้ย แม่นครับ ฝานี่ล่ะ โอ้
ข้อยไปตรวจสถานที่มา แล้วข้อยก็เจอมัน
สุดยอดเลยครับ
สุดยอด สุดยอด
บ่เป็นหยังหำ บ่เป็นหยัง
ขอบคุณหลายๆ ครับ
บ่เป็นหยังหำ
สุดยอด สุดยอด
จะวุ่นวายไปทำไม ก็แค่ฝา นี่ หาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขา เย็นกว่า
ได้ ได้